มันเป็นของคุณบี
อะไรเนี่ย
นี่มันอะไรกันคะคุณแจง
นะคะมันเป็นของคุณ
ก็สองคนเนี้ยค่ะกำลังจะมาขโมยของของคุณบีค่ะฉันเห็นเลยมาห้ามไว้
ไม่จริงนะคะคุณบีไม่จริงนะคะ
ไม่จริงได้ยังไงฉันเห็นกับตา
เออคงมีการเข้าใจผิดอะไรไหมคะคุณแจงสองคนนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ
นี่แก ถ้าไม่ใช่สองคนนี้อ่ะ แกว่าคุณแจงอ่ะเขาจะเป็นคนเอาไปงั้นเหรอ แกดูบ้านคุณแจงสิเขาออกจะใหญ่โต และอย่างเงี้ยคนเก็บขยะจะหาได้วันละกี่บาทเชียว คงไม่พอใช้แหละถึงต้องทำแบบนี้อ่ะ
ไม่จริงนะคะคุณบีคะ
เออ
คงขัดสนมากสินะ
ไม่ใช่นะคะ
หนูไม่คิดเลยนะคะ ว่าที่หนูช่วยพวกพี่ตลอด พวกพี่จะทำกับหนูแบบนี้
เพราะเราสองคนน่ะเป็นคนจนใช่ไหมคะ เราถึงไม่มีสิทธิ์พูดอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ขอบคุณคุณบีมากนะคะที่เก็บขวดให้เราตลอดอะค่ะ
ไปไปเถอะ
ไปไปต่อไปอ่ะ ก็ไม่ต้องมาเก็บขวดที่นี่แล้วนะ ไปเก็บที่อื่น ขอบคุณมากนะคะ คุณแจง ถ้าไม่ได้คุณแจงอ่ะ ของต้องหายแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ขอบคุณคุณแจงมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรคุณบีแล้วค่ะ
นี่แกต่อไปอ่ะ ไม่ต้องเก็บขวดให้สองคนนั้นแล้วนะ
อืม โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เอาส่งมา เออส่งมา
พี่
อะไรอะ
พี่ พี่ดูผู้หญิงคนนั้นสิ
ทำไม
มาขโมยของบ้านคุณบีอีกแล้วว่า
เฮ้ยได้ไปยุ่งกับเขาทำไมจำไม่ได้แล้วเขาพูดอะไรกับเราไว้อะ
พี่
ดีโดนก็ดีสมน้ำหน้าละ
แต่พี่คุณบีเขาก็เคยช่วยเหลือเรานะเขาเก็บขวดกองให้เราหน้าบ้านไปเก็บเลยแล้วล้างอย่างดีเลยพี่
แล้วแกจะทำไง หลักฐานก็ไม่มีอ่ะ
หลักฐานเนาะโอ้คุณคะคุณคะคุณคะคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะคุณฉันมีเรื่องรบกวนนะคะคุณ
อะไรกัน
คุณช่วยถ่ายคลิปอ๋อถ่ายวิดีโอผู้หญิงคนนั้นให้หน่อยได้ไหมคะคุณคะ
ทำทำไมล่ะ
โอ้คุณช่วยฉันหน่อยนะคะคุณถ่ายให้ฉันหน่อยแล้วเดี๋ยวฉันจะเล่าให้คุณฟังนะคะ
อ่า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  ก็ได้ก็ได้ก็ได้
คุณ ค่ะค่ะ ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะคุณคุณช่วยซูมหน่อยค่ะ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 ให้เห็นหน้าเลยนะคะคุณคะ
อะไรเนี่ย
อย่างเงี้ยเลยค่ะคุณคะ คุณคุณ ถ่ายไว้เลยค่ะถ่ายไว้เลยค่ะอย่าเพิ่งหยุดนะคะ เสร็จเลยใช่ไหมคะคุณ
อ่ะ
เออ
แล้วมันมีเรื่องอะไรกันเนี่ย
คือ เออเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะคุณ
เล่ามาดิ
ของมาส่งครับ
คุณคุณคะ คุณทำอะไรคะ
อะไรอย่ามายุ่งกับฉันเธอเก็บขยะก็ไปเก็บไป
อันนี้มันเป็นพัสดุของบ้านคุณบีนะคะคุณ
เก็บขยะก็เก็บอย่ามายุ่งกับฉันไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนี่มันไม่ใช่ของคุณคุณไปได้ไงครับ
โอ๊ยนี่
เดี๋ยวคุณแจง มีอะไรกันคะ
ก็สองคนเนี่ยสิคะกำลังขโมยของคุณบีอยู่อ่ะ
เรื่องราวทั้งหมดอะมันก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะคุณ
เข้าใจละ งั้นเราเข้าไปหาคุณบีกันไหมล่ะ
ได้ค่ะ ไปไป
ไป
อืม
แกเที่ยงนี้ไปกินอะไรดี ฉันอยากกินส้มตำอ่ะ
อีกแล้วเหรอ แกกินทุกวันเลยนะ
โอ้ยไก่ยงไก่ย่างนี่ฉันชอบไงแก
โอ้ เออ มาทำไมอ่ะ
เออคือว่าเราสองคน จะมาคุยเรื่องพัสดุที่หายไปอะค่ะ
พอเถอะ พวกเราเข้าใจว่าทำไมถึงจำเป็นต้องขโมยอ่ะ
แต่ว่าพวกเราสองคนไม่ได้ขโมย
ไม่ต้องพูดแล้ว
คุณเพชรสวัสดีค่ะ เออพี่สองคนกลับไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไปไปเถอะ
นี่แก คุณเพชรเป็นเจ้าของร้านอาหารจีนที่แม่แกชอบกินไงล่ะ
อ้าวเหรอ คุณเพชรสวัสดีค่
ใช่
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณเพชรมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ มากับสองคนนั้นหรือว่าสองคนนั้นอะไปขโมยของบ้านคุณเพชรอีกคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ แต่ว่าเพชรมีอะไรจะให้ดูค่ะ
เนี่ยค่ะคุณคะ
เฮ้ย
คุณคุณ
คุณแจง
ถ่ายไปเลยค่ะถ่ายไปเลยค่ะอย่าเพิ่งหยุดนะคะ
เออ พี่นีพี่วีคะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจะว่าพวกพี่แบบนั้นนะคะ แค่ขอโทษเขาสิ
อืมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลยจริงๆค่ะคุณบี
เนี่ยขอโทษอะ
ที่เราสองคนมาที่นี่อ่ะ เราอ่ะไม่ได้ต้องการคำขอโทษหรอกค่ะ แต่ว่าเราอ่ะต้องการจะมาพิสูจน์ตัวเองนะคะ ที่พวกเราสองคนเกิดมาจนน่ะ เพราะพวกเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะ เสียงของพวกเราอ่ะ เลยไม่มีใครอยากจะฟัง แต่เราอ่ะอยากจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเราสองคนน่ะจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสองคนก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลว ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไร ขอตัวกลับก่อนนะคะ คุณคุณทำอะไรอ่ะ
นี่จะทำอะไร มีหน้าที่เก็บขยะก็เก็บไปสิ อย่ามายุ่งกับฉัน
แต่อันนี้มันเป็นพัสดุบ้านคุณบีนะคะ
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉัน โอ๊ย
คุณคะ
นี่ปล่อยฉันนะ
คุณอย่าเอานอกเฟรม พี่ดูผู้หญิงคนนั้นสิ ถอยหลังหน่อยสิคะเธอไปบังเธอไปบังฉันอุตส่าห์ดึงเธอแต่เธอไม่ โอ้ ปืนเต้ปืนว่าโอ้ คุณคุณทำอะไรอ่ะ
นี่จะทำอะไร มีหน้าที่เก็บขยะก็เก็บไปสิ อย่ามายุ่งกับฉัน
แต่อันนี้มันเป็นพัสดุบ้านคุณบีนะคะ
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉัน อุ๊ย
คุณคะ
นี่ปล่อยฉันนะอุ๊ย
คุณ
เดี๋ยวพี่เลย
คุณอย่าเอานอก